ครับตอบคำถามคุณสุชนนะครับ ว่าเอาสัญญาณวัดรอบมาจากไหนนะครับ ติดแก๊สรถยนต์นะครับ แป๊บนึงนะครับ ครับสัญญาณวัดรอบนะครับ เอาได้หลายที่นะครับ สัญญาณวัดรอบเอาที่หัวฉีดนี่ก็ได้ครับ หัวฉีดก็จะมีไฟมาเลี้ยงไอ้ไฟที่มาเลี้ยงหัวฉีดเนี่ย 12 โวลต์เนี่ยจะเป็นสีเดียวกันทั้ง4หัว และฝั่งตรงข้ามเป็นพันเราใช้สายสีเทามาแท็บไอ้สัญญาณฝั่งตรงข้ามเป็นพันนั้นที่ส่งมาเป็นสัญญาณอันนั้นก็เอาไปนับรอบได้นะครับ เพราะในซอฟต์แวร์เขามีฟังก์ชันให้เลือกนะครับ หรือเอาที่คอยก็ได้ครับ เอาที่คอยก็ดีครับ ที่คอยเนี่ย มันจะมี สายสัญญาณ ที่ส่งมาให้คอยจุดระเบิดพับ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 แบบไม่ใช่ไฟเลี้ยงนะ เอาตรงนั้นก็ได้นะครับ เอาที่คอยเนี่ย ก็ได้ หรือเข้าไปในรถเอาที่ OBD2 ก็ได้นะครับ มันก็จะมี นะครับ เอาได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามมานะครับ คุณชานนท์ใช่ไหมครับ โอเคครับ ช่วยกด ติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ